พาคุณผู้ชมไปที่บุรีรัมย์ค่ะมีคุณป้าท่านหนึ่งนะคะเธอชื่อว่าคุณพรพิมลถูกต่อหัวเสือเป็น10กว่าตัวรุมต่อยจนได้รับบาดเจ็บตอนนี้คือกู้ภัยกำลังไปช่วยเหลือค่ะต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะคือคุณป้าเขาไปตัดกล้วยที่สวนหลังบ้านแล้วมันมีรังต่ออยู่แล้วก็โดนต่อยแบบนี้ค่ะ
ครับ
กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินไปช่วยนะคะพอนำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยนี่เห็นไหมคะแผลที่โดนต่อย ทางกู้ภัยก็ทำลายรังต่อให้ด้วย
อา
คือต่อหัวเสือพิษมันแรงเนาะพี่อุ๋ยเนาะ
ใช่
แต่ทีนี้ค่ะกู้ภัยบอกว่าเลยได้เมนูไข่เจียวรังต่อเลย
คือถ้าไม่จัดการรังต่อเดี๋ยวมันก็มาต่อยคนในบ้านอีกอะ
ใช่ค่ะแล้วจัดการเองไม่ได้นะก็ต้องเป็นกู้ภัยเป็นคนที่เขาเชี่ยวชาญเนาะ
อ๋อนี่ไง ใช่ครับ
เจ้าของบ้านเลยแจ้งกู้ภัยนี่ค่ะนายอภิรักษ์อายุ25อาสากู้ภัยสยามรวมใจปู่อินบอกว่า รังต่อเนี่ยค่ะมันจะมีไข่ข้างใน
ครับ
ชาวบ้านเขาชอบไปหาตามป่าพอแกะรังต่อแล้วมีไข่เนี่ยเขาขายกันได้กิโลนึงเป็นพันนะ
อืม โอ้โฮ
1,200 ถึง 1,500 นะคะ
ครับ
ทำได้หลายเมนูกู้ภัยก็เลยนี่ค่ะมีไข่เจียวรังต่อ
นี่โอ้โฮนี่โอ้โฮน่ากินเชียว
นี่ค่ะ
ขายกันนะครับก็ประมาณโลอยู่1,500ถึง2,000ถาดนี้ก็อยู่ประมาณ โลกว่า
<chuckles>
ส่วนคุณป้าที่เจ็บก็อาการไม่ได้หนักมากนะคะนี่ค่ะกินกันเสิร์ฟกันในมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินที่บุรีรัมย์
ครับ แต่พี่ๆก็เชี่ยวชาญนะ
ใช่ใช่ต้องผู้เชี่ยวชาญ
ทำไม่เป็นเนี่ยยุ่งเหมือนกันนะไปเจอตัวไหนโดนพิษต่อเข้าไปนะ
เพราะบางคนจะแพ้ไงพี่อุ๋ยแพ้นี่จะอาการหนักเลย
อา โอ้โฮ ดึกๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ